สวัสดีครับนักศึกษาก็ มาถึงในส่วนประกอบหน้าต่างนะครับเมื่อกี้อาจารย์พูดในส่วน ที่แบบว่า ผิวเผินไม่ลึกมากนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยในส่วนหน้าจอของโปรแกรม Photoshop CS5 นะครับ ในเครื่องมือในโปรแกรม Photoshop CS5 เนี่ยก็จะไม่แตกต่างกันนะครับ มันก็จะเป็นเวอร์ชั่นนะครับของโปรแกรม นะครับ ก็จะเป็นมีเพิ่มมาหน่อยเมื่อกี้ menu bar ใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็น Action Bar ตรงนี้เป็น มุมมองเพิ่มมานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น Work Menu อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนะครับ เราถ้าเผื่อเราเลือกรูปแบบดีไซน์เนี่ย หรือว่ารูปแบบ 3D เดี๋ยว ในอันที่ 3 1 2 3 4 เนี่ยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมาพูดอีกทีนึง <coughs> ตอนนี้ก็เป็นหน้าจอหลักๆนะครับ Toolbar ตรงนี้เป็นแถบที่ทำงานเอารูปมาใส่นะครับ ตรงนี้ Palette Layout หรือ Layer นะครับ Palette Color นะครับ Font ในนี้ นะครับก็จะมี อยู่ 8 ส่วน นะครับ ส่วนที่ 1 เนี่ยอาจารย์พูดไปแล้วนะครับ Application Bar นะครับใน Application Bar ก็จะมีมุมมอง การเลือกมุมมองนะครับ เลือกปุ่ม เลือกภาพขยาย เลือกภาพจาก Windows นะครับ หรือว่าเลือกภาพประกอบพื้นหลังนะครับ ต่อมาที่ 2 ตรงนี้เป็น menu bar menu bar เมื่อกี้หน่วยที่เมื่อกี้อาจารย์พูดไปแล้วนะครับ ก็จะพูดเพิ่มอีก นิดหน่อยนะครับ ที่มันมีส่วนเพิ่มมาส่วนเพิ่มในแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะเป็น 3D เพิ่มมานะครับ ส่วนที่3 <coughs> นะครับ ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นWorkspace เมนู ตรงนี้ก็จะเป็นมุมมองรูปแบบในการ รูปแบบดีไซน์ รูปแบบ 3D นะครับ ก็จะมีเครื่องมือเพิ่มมา ต่อมาตรงนี้นะครับ ตรงอันที่ 4 เนี่ย อันที่ 4 เนี่ยน่าจะเป็น Option Bar Option Bar เนี่ยนะครับ Option Bar ก็สมมุติว่าเราเลือก ใน Tool ตรงนี้ Tool หรือว่าเครื่องมือบล็อกเครื่องมือตรงนี้เนี่ย มันก็จะมี Option เพิ่มมา ยกตัวอย่างเช่น อันนี้เลือกเป็นแว่นขยายนะครับ เราก็สามารถเลือกซูมเข้าซูมออกนะครับ หรือเลือกซูมแบบ 3D นะ ต่อมาเนี่ย นะครับ อันที่ 5 ก็จะเป็น เครื่องมือนะครับ เครื่องมือก็จะมีหลักๆ ตรงนี้ก็จะมี selection ตัดต่อ การให้สี ฟอนต์นะครับ แล้วก็อันที่ 6 นะครับ พอคลิกตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น Planet Color หรือ Planet Style เราสามารถเลือกสไตล์จิ๊กซอว์เลือกรูปภาพ พอเลือกสีรูปภาพตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ ให้ค่าพื้นหลังกับย้อนกลับนะครับ ตรงนี้เป็นพวกพู่กันที่เราต้องใช้นะครับ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นฟอนต์นะครับ นักศึกษาสามารถเลือกฟอนต์ตัวหนาตัวบางขยายนะครับ เว้นวรรคบรรทัด ตรงนี้เป็นรูปแบบการวางฟอนต์ ต่อมาตรงนี้เป็นการเลือกฟอนต์นะครับ ต่อมาอันนี้เป็น Layout Layout เนี่ยเราสามารถเอารูปภาพนะครับมาซ้อนๆกัน ตรงนี้เรียง Layout ตรงนี้ Background ตรงนี้เป็น Background ถ้าเผื่อเราเปิดเครื่องมาเรายังไม่เอารูปมาเนี่ย ตรงนี้ Background ก็จะเป็น Default เป็นสีขาวนะครับ ต่อมาตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราใช้ในการทำงาน ต่อมาอันที่ 8 เนี่ยก็เป็นแถบชื่อไฟล์นะครับ ถ้าเราไม่งงนะครับ เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็นชื่อไฟล์ เวลาเราลงมาที่ Layout เนี่ย เราจะได้รู้ว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์อะไรนะครับ ก็อาจารย์ขอจบนะครับ ในหน่วยขององค์ประกอบ <coughs> ของหน้าจอ Photoshop CS 5 ไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ